แต่ก่อนจะไปทำน้ำเต้าซุปก็มาปอกก่อนนะจ๊ะ นี่แหละจ้ะก็เป็นน้ำเต้า ที่ไม่แก่นะจ๊ะก็เลยปอกง่าย นี่รู้สึกว่าจะเน่าสักหน่อย นี่จ้ะ ก็ ปอกเอาสีเขียวออก แต่สีเขียวก็ดีจ้ะ ไม่เอาออกก็ได้แต่ส้มจะเอาออกก็หั่นแบบนี้จ้ะ หั่นพอคำ แล้วนี่ที่หั่นแล้วนะจ๊ะ และนี่ที่หั่นแล้วจ้ะ แล้วนี่ก็มีเยอะเลยจ้ะลูกหนึ่งก็ได้เยอะอยู่นี่ก็จะเอาแค่แข็ง นี่ก็จะทำซุปจ้ะ พอหั่นให้เสร็จเดี๋ยวไปทำซุปกันเลยจ้า สวัสดีจ้าเพื่อนๆวันนี้ส้มพาเพื่อนๆมาทำฟักทองซุปนะจ๊ะ เพื่อนส้มที่อยู่ภาคใต้เขาเรียกน้ำเต้าจ้ะ ส้มก็จะเรียกน้ำเต้าตามเขาไปนะจ๊ะ ส้มก็หั่น น้ำเต้าไปแล้วจ้ะก็จะได้ขนาดนี้ ก็น้ำหนักอยู่ที่ประมาณ60กรัมจ้ะ60ขอโทษจ้ะ600กรัมจ้ะ น้ำหนัก แล้วส้มใช้เกลืออยู่ที่1ช้อนโต๊ะจ้ะ แล้วก็ผงคนออยู่ที่1ช้อนชา แล้วก็ ซอสแม็กกี้ อยู่ที่2ช้อนชา แล้วก็มี ต้นหอมด้วยจ้ะต้นหอมก็หอมแดงของส้มนั่นแหละจ้ะ เขายังไม่ลงหัวเลยแต่หน้าหนาวเข้ามาแล้ว ส้มก็เลยใช้เป็นต้นหอมแทนจ้ะ แล้วก็มีพริกแดงหวาน แล้วก็มีผักชีหอมด้วยจ้ะ แล้วก็ใส่นี้ด้วยจ้ะ นมคาเนชั่นจ้ะใส่ลงไปด้วย แล้วก็มีน้ำสะอาดน้ำดื่มเรานี่แหละจ้ะ ก่อนอื่นส้มก็จะ ตั้ง กระทะก่อนนะจ๊ะวันนี้ใช้สแตนเลสแบบเป็นโถนะจ๊ะ ก็เปิดเตาเลยแล้วก็ใส่น้ำไปเลยจ้ะครึ่งลิตร ครึ่งลิตรก็อยู่ที่500 ml จ้ะก็ใส่ลงไป แล้วก็จะปิดฝาจ้ะเพื่อนๆปิดฝาให้น้ำเดือด แล้วค่อยมาใส่ เครื่องปรุงต่างๆจ้าก็ปิดฝาเลยจ้า น้ำก็เดือดดีแล้วนะจ๊ะเพื่อนๆส้มก็จะใส่เกลือลงไปจ้ะ ใส่เกลือลงไปแล้วก็ คนอจ้ะคนอ หมูหรือไก่ก็ได้นะจ๊ะ แล้วก็ซอสแม็กกี้ก็ใส่ลงไปเลยจ้ะ ก็จะคน คนแล้วก็จะใส่นี่ลงไปเลยจ้ะ ใส่น้ำเต้าลงไปเลยจ้ะ เนี่ยจ้ะส้มก็จะ ปิดฝาให้เขาเดือดอีกครั้งหนึ่งจ้า เดี๋ยวมาชมตอนต่อไปนะจ๊ะ น้ำเต้าซุปก็เดือดดีแล้วนะจ๊ะเพื่อนๆนี่แหละจ้ะ สุดยอด เดี๋ยวส้มจะใส่ พริกหวานลงไปจ้า ใส่ลงไป แล้วก็จะชิมดูน้ำนะจ๊ะว่าเป็นยังไง ขาดเหลืออะไรไหม อร่อยจ้ะเพื่อนๆ อร่อย เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะจ๊ะน้องแมวอยากจะเข้ามาชมจ้า เดี๋ยวปิดฝารอให้เดือดอีกหน่อยจ้า ส้มก็ลองน้ำเต้าแล้วก็ยังไม่เปื่อยเลยจ้า นี่แหละจ้าน้องแมวเหมียวเขาจะเข้ามาชมนะจ๊ะ น้องแจ็ค น้องแจ็คทำอะไรลูกไม่อยากชมเหรอลูก นี่คือน้องแจ็ค น้องแจ็ค น้ำเต้าก็เปื่อยดีแล้วนะจ๊ะส้มจะใส่นมลงไปเลยจ้ะประมาณ4 หรือ 5 ช้อนโต๊ะจ้ะ2 3 4ใส่ไปเลยจ้ะ5 ช้อนโต๊ะ ถ้ามีครีมก็ใส่ลงไปเลยนะจ๊ะแต่นี่ส้มไม่มีจ้ะ ก็เลยใส่นมแทน ก็จะสีสันก็จะขนาดนี้เลยจ้ะ แล้วส้มก็จะใส่ผักลงไปเลยจ้ะ โอ้ก่อนจะใส่ผักก็จะใส่ไข่ลงไปด้วยจ้ะจะพ่อบ้านเขาจะกินกับไข่นะจ๊ะไข่เป็ด เพื่อนๆจะใช้ไข่ไก่ก็ได้นะจ๊ะ ตอกแล้วก็ใส่ลงไปเลยจ้ะ ใส่ไปแบบนี้ แล้วก็ ใส่ผักลงไปเลยจ้ะ แบบนี้จ้ะ อันนี้เป็นสไตล์ของส้มเองนะจ๊ะเป็นน้ำเต้าซุปสไตล์ของส้มเองจ้า แต่ถ้าเพื่อนๆอยากจะใส่อะไรเพิ่มก็จัดการเลยนะจ๊ะ จ้ะ ก็จะได้ขนาดนี้ เดี๋ยวส้มจะชิมอีกครั้งหนึ่งจ้ะเพื่อความแน่ใจ โอเคจะเค็มไปนิดนึง ก็คงจะงวดหน้าก็คงจะใส่ ประมาณไม่ถึงช้อนโต๊ะนะจ๊ะเกลือ ถ้าเค็มนี่มันเอาออกไม่ได้นะจ๊ะแต่ถ้าไม่เค็มเนี่ยดี แต่ถ้ากินกับไอ้นี่ก็คงจะโอเคนะจ๊ะเดี๋ยวจะตักเสิร์ฟให้พ่อบ้าน ดูซิเขาจะว่ายังไงจ้า เดี๋ยวส้มปิดเตาก่อนจ้ะ ปิดเตาแล้ว ส้มก็จะตักเสิร์ฟเลยนะจ๊ะตักเสิร์ฟให้พ่อบ้านชิมเลยจ้า นี่จ้ะ เพื่อนๆอยากจะใส่เนื้อ ลงไปก็ได้นะจ๊ะแต่ส้มไม่ใส่จ้ะ นี่จ้ะ มีไข่ด้วย จ้ะ เดี๋ยวให้เขาจัดการเลยพ่อบ้าน เดี๋ยวมาชิมเดี๋ยวมาชมพ่อบ้าน ชิมกันเลยจ้า เดี๋ยวพ่อบ้านจะชิมให้ชมนะจ๊ะ มาจ้ามาชิมด้วยกันจ้า จ้ะสวัสดีจ้าพ่อบ้าน จ้ะ ก็ดีหน่อยจะมีคนชิมให้ชม ส้มก็ไม่ค่อยกินเท่าไหร่จ้ะ น้ำเต้าซุปส่วนมากจะชอบกินใส่แกงนะจ๊ะ แต่พ่อบ้านเขาชอบกิน เป็นซุปนะจ๊ะ เป็นซุปแบบนี้ จ้ะ โอเคไหมพี่รอน
Mm.
ดิดไดโซตีอ๋อเนาะ
No.
อ๋อเขาบอกไม่เค็มไม่เค็มเลยจ้ะ คงจะเป็นเพราะส้มกินไม่เค็มนะจ๊ะก็เลยว่าเค็ม เขาก็ว่าโอเคอยู่ ขอบคุณเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่ที่เข้ามารับฟังและรับชมนะจ๊ะ โชคดีมีความสุขจ้ะถ้าเพื่อนใหม่ ชอบส้มก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะจ๊ะขอบคุณมากมายจ้า ไปแล้วจ้าไปแล้วล่ะจ้าเพื่อนๆโชคดีโชคดีอีกครั้งหนึ่งจ้า happy happy นะจ๊ะบ๊ายบายหวัดดีจ้า